ตายห้อง ก็มันนี่ฆ่ากับพระคุณเจ้า มึงกลัวก็ยิงเออก็มีตื้อปืนมานั่งไหว้พระล่ะท่านไม่เห็นอย่าเที่ยงนะ มึงเห็นไหมว่าปืนผมมาเห็นไหมว่าปืนแต่ผมได้ยินตอนที่ไหวไหวปัจจัยคนยิงนั้นเอามือไปคิดเด็กตึงแรงเนี่ยโลกจ้อง ไหนอะโลกจ้อง เอามันตะโลกจ้องเฮ้โลกจ้อง ตึงโลกจ้องอันไหนเราแต่ว่าเดียวล่ามเด้อ ปรักตายอยู่ตี แล้วผู้ตายอ่ะการเกี่ยวข้องกับวงการปืนเป็นผู้ตายแต่น้อยเนี่ยในงานนั้น มึงรู้เพื่อว่าเกี่ยวข้องกับวงการปืนป้อมฟังประวัติโคจรก็ว่าประวัติของผู้ตายมีดังนี้ ผู้ตายโลกกาว โลกต่างกาวคนต้องไปเรียนหนังสือแต่ว่าไม่ฉลาดตากับโลกโบอ่า โลกคนปีอายุสามแปด ได้เมียเจอแม็ก โลกคนน้องอายุที่บอกเจอเอ็ม ผู้ตายมีล้านสามคนคนที่หนึ่งอายุสามขวบคนที่สองห้าคนที่สามเจ็ดสามห้าเจ็ดปืนมาเลย ปรักตายอยู่ตี บ้าอย่างใดปกติ เดี๋ยวแก่งนักหน้าบากันไม่บาเพื่อปลูกลูกตอนพอลูกตอนจุกเจอกัดไปดักไปเตะต้วนตอนตอนดักปอมเงินเนี่ยป้าลูกตอนไอ้อันบ่จัดรายการวิทยุแรงมันจัด มันประกาศก้าวพยากรณ์อากาศตุ้งกูขี้คลาดประกาศเรือมันว่าช่วงนี้ในเขตพื้นที่ปากพนังฝนตกเป็นครั้งคราว ว่าตายห้องแล้วลูกตอนกู กันก้นต้องเป็นกลางข้าวไม่ประกาศแล้วว่า ลงทุนเจอกัดเลย ลงทุนเบลอเลย ตำไรก็ไม่จำก้าวเหลืองจำไก่ใบ เราว่าแหวใจมันก้าวไปในวัดก้าวไปใจในวัดไปใจมันไม่รู้คุณนึกว่าปั๊มเอ็นเขียนว่าบางจาก มึงฮะ ว่าใจเด็กปั๊มหัวลานเป็น ไอ้อมวอน อะไรปลาเออกันแล้ว บา ก็เกี้ยนบางจาก ไปนึกว่าปั๊มก็เจ็บเดือ เพื่อนนี่ไต ไม่ไกลปกติครับเดี๋ยวดอนนั้นกันแรงเลยยิง ยังปืนนะ คนดีไม่ต้องตื้อปืนหรอก คนดีนี่ตื้อตำหมาตำหมาคุ้มครองเราได้ แต่ถ้าเพื่อนยิงเราแต่ตำหมาก้าวคว้างง่ายมากไม่ได้ ถ้ามันยิงเราตายแล้วใครรับผิดชอบ ถึงมันยิงเราตายมันก็ต้องขึ้นศาล มันขึ้นศาลนะแต่กูขึ้นเมรุล่ะ กูกูยอมขึ้นศาลโอ้ตา ขึ้นศาลอย่างไล่ลานไม่ใช่ติดนั่น แต่ขึ้นเมรุทำใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันล้นวานแล้วติดตึงร่างไก่นู่นแหละ บ้าอยู่ปัดนั้น กันแรกแล้วดอน มึงใจแต่ต้องดอนเผื่อนี้ยิ่งก้อยยิ่งพี่น้องเอง ยิ่งใจพี่น้องเองเครียด ยันแม่มย้อนนะกูลงอบตระยำใจ พี่น้องก้อยพี่น้องกู เปียกลงแต่เปียกไม่ต้องว่างกันบ้านเราวันใจเปียกหยอกกลัว หยอกกลัว พอถึงวันกูเหลือแกแม่มหยอกกลัวไปเอิ้นชาติ แปรกันแล้วแปร ใจแต่แปรไม่ตัง ไม่ตังแปรแปรแกโยมึงเห็นไหมนโยบายพวกประนี้ก็ว่าแล้วห้าร้อยไม่ต้องแรง หนึ่งพันต้องแบงพันห้ายิงลูกโดดช่องพันตึงโกรธกับกูใจ น่าจริงอะไร